เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเอาเปลี่ยนร้านว่ะเฮ้ยป้าออกไปเป็น shop เหรอ เฮ้ยมี seed ขายเฮ้ยมี seed ขายมี seed ขายเฮ้ยมีแฮมสเตอร์ตัดไม้ take all ใส่ของไปแต่ว่าแสดงว่ามีโอกาสได้เหรียญนะดิมีโอกาสได้เหรียญเนาะแล้วเหรียญหาจากไหนป้าป้าบอกกูก่อนเหรียญได้จากไหนป้ามีอะไรมาใหม่ไหมในนี้เฮ้ยนี่ยังมีอ๋อนี่มีมีมีไข่ใหม่มีไข่ใหม่สัตว์เลี้ยงใหม่ๆมันน่าสนใจมากน่าจะน่าจะโกงมากราคามันเท่าไหร่ไอเนี้ยมันมีไข่ใหม่ไข่ใหม่มีอะไรบ้าง meerkat and snake axolotl อะไรอะฮากี้ marker เอ้ยได้อะไรบ้างวะ grass ได้ seed rare egg แล้วก็อะไรอะแค่นี้เหรอทำไมรอบนี้ได้น้อยเองวะได้แค่ summer เองเหรอ เฮ้ยได้แคนตาลูปผมได้มาสามกล่องเลยเหรออุ้ยแคนตาลูปอันนึง มาอีกเอามาอีกเยอะๆจะเติมดีไหมวะ <laughs> เติมเป็นคอนเทนต์ดีไหมถ้าเกิดเอาก็ต้องเอาไข่ใช่ไหมถึงจะเป็นคอนเทนต์อะหมดแล้วเราได้มาห้าเองนะจาก legendary เมื่อกี้ legendary เราได้มาห้าเองนะโหได้น้อยมากเลยถ้าซื้อสิบใบพันสองพันสองบักพันสองบักราคาเท่าเท่ากับกี่เท่ากับกี่บาทหกร้อยเบิกเงินมาแล้วแปดร้อยบาทสองพันสองร้อย Robux สิบฟองนี้ <laughs> เหี้ยเงินกู อะไรมาเพิ่มวางไข่ใส่ผึ้งไป โอเคมาเราจะไปทีละฟองมามาทุกคนทุกคนมาลุ้นทุกคนมาลุ้นมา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 ตรงนี้อ่ะอ่ะอะไรเราเปิดทีละฟองหนึ่งร้อยใบเอ้ยหนึ่งร้อยใบที่อะไร
สอง
<laughs> สิบใบร้อยใบไม่ไหวร้อยใบก็แปดพันเนี่ยแปดพันบาทอะไม่ไหวแล้วศูนย์จุดห้าเป็นจิ้งจอกทะเลทรายนกแก้วก็ได้หรือ axolotl ก็ได้ axolotl ก็ได้เท่เท่อาจารย์ชอบ ตัวอะไรอะ เฮ้ยโอ้โหตัวใหญ่ ยังงูยักษ์ตัวโคตรใหญ่ความสามารถของเขาคือการซื้อจากร้านเมล็ดพันธุ์อุปกรณ์จะได้รับส่วนลด หนึ่งจุดห้า โอ้โหมันไม่ดีเลย <laughs> เออเงินเราเฟ้ออยู่แล้วอะแบบมันไม่มันอืมมันเอามาทำไมวะแป๊บนึงขอเอาไข่อันนึงออกก่อนเอานี่นะอันนี้ออกนะอันนี้ออกไปฟองนึงก่อนรำคาญจะได้เปิดทีละสองฟอง อะไรอะเอาเอ็กโอ้โหสัตว์เต็มอีกไอ้เหี้ยอันนี้อันไหนไม่ได้ใช้มั้งวะอ่าเออให้กอไปมาเอามาเอาไปคน <laughs> มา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 ไข่เมื่อกี้ดูสิได้อะไร เฮ้ยนกแก้วโอ้ตัวใหญ่ด้วยมันอย่างใหญ่ให้กูเดานะ เดิม อุ้ยยังงูยี่นี่ไงว่าแปลงนี้มันไม่ดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงสงสัยของแพงมันอยู่แปลงนี้ไงเออเราต้องเอามาใส่ของแพงตรงนี้นี่นี่ร่องนี้ร่องนี้เนี่ยวางรอเลยเออตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ของเยอะของเยอะ นี่วางแมปไปนี่ก่อนอ่ะไปเปิดตรงนู้นก่อนสาธุดีๆกราบแหละเอานะสาม สอง หนึ่ง meerkat เฮ้ยตัวนี้ตัวใหม่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ความสามารถคืออะไรปัญหาทุกๆ เจ็ดจุดสิบเจ็ด นาทีสัตว์เลี้ยงตัวอื่นจะไปหาแล้วเฝ้าดูสัตว์เลี้ยงตัวนั้นจะ cooldown เร็วขึ้น cooldown สัตว์เลี้ยงเร็วขึ้นยี่สิบวิและมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ทำเช่นนั้นอีกครั้งหลังจากเฝ้าดูแต่ละครั้งก็คือไอ meerkat เนี่ยจะไปเฝ้าดูสัตว์เลี้ยงตัวอื่นทำให้ความเร็วใน cooldown ของมันอ่ะเร็วของสัตว์เลี้ยงตัวนั้นเร็วขึ้นแล้วมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะนั่งดูต่อก็โอเคนะ meerkat ใช้ได้ใช้ได้ดีกว่า sand snake กูอะตัวง่อยยิ่งไหวงูใครเอาไหมตัวเนี้ยใครเอาไหม เอาไปเฝ้าบ้านไหมใครเอาไหมใครเอาไปเฝ้าบ้านไหมมามามาไข่นี้ เฮ้ยที่ตัวนี้มันไอ้นี่ห้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วแล้วกูกำไรไงแล้วกู earn ไง earn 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 ไงทุกๆแปดนาทีมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะกลายพันธุ์ผลไม้บริเวณใกล้เคียงโดยใช้การกลายพันธุ์แบบอะไรอะคลาวโทอันนี้คือสถานะใหม่แน่เลยไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเออดีดีดีโอเคอันนี้คุ้มแล้วแสดงว่าตรงนี้ตรงนี้มันหมังเลยตรงนี้มันหมังอ่ะไปเลยสองฟองเราเหลืออีกสี่ฟองสี่เลยพี่สี่ไม่ได้ดิวางไม่ได้ <laughs> มันวางได้แค่สองตอนนี้เพราะว่าไอ้สองใบนี้มันไอ้นี่อยู่อ่ะเดี๋ยวอันนี้ออกให้อ่ะถ้าแมงปอนะแมงปอกูแจกเลย ถ้าแมงปอกูแจกเลย เฮ้ยกระเป๋าเต็มเงี้ยก็ <laughs> มันนี่เอานี่ไปเอางูไปเอางูไปเฝ้าบ้านเปิด ตัวอะไรวะอันนี้ ไม่เอาโอ้โหหนอนที่นี่แกไอสัตว์โคตรเกลียดเลยเดี๋ยวไปขายมาสองฟองอะไรมา งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวอีกแล้วไอ้สัตว์มึงเลือกเลื้อยใส่กูดิอ่าผมให้คนดูอ่ะผมให้คนดูตัวหนึ่งอ่ะไปไปที่สอง ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรตัวนี้ เฮ้ย axolotl นี่อยากได้โคตรน่ารักอันนี้น่ารักจริงเฮ้ยเดี๋ยวตัวเดียวแล้วเดี๋ยวตัวเดียวแล้วเดี๋ยวขอดูเอาความสามารถกัน axolotl ผลไม้ประเภทฤดูร้อนมีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ ที่จะที่จะคงอยู่หลังจากเก็บโอเคนะโกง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 ตรงไหนตีที่ตีบอกหลุมนี้หลุมนี้อ่าอ่าเฮ้ยเราได้เราได้ตัวจะครบแล้วเว้ยเรามีสี่เราขาดหนึ่งถ้ามานะกูไปอีกสิบถ้าแน่จริงมึงมากูบอกเลยมึงเอาไปเลยตังกูอะไร meerkat เหรอ ใช่ไหมอ๋อ meerkat โอเคได้อยู่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่งูอ่ะไม่เอา sand snake โอ้เฮียอ่ะซีเอาไปซียังไม่ได้ซีอยู่ไหน <laughs> ซีมาเอาไป <laughs> เอางูไปซีอ่าเราเหลืออีกสองฟองขอหลุมเดิมแล้วหลุมเดิมมันดีอ่ะหลุมเดิมมันหมังอ่ะอันนี้มันได้อะไรนะ อ่าจิ้งจอกใช่ไหม mythical แน่จริงมึงมา เฮ้ยอ๋อหนูโถนึกว่าไอ้นี่หนูเจอรี่อ่ะสองใบสุดท้ายตัวตัวสองตัวนี้จะมาไหมขวาร้ายซ้ายดี ฮึบ ตัวอะไร โอ้ meerkat อีกแล้วซีมาเอาซีมาเอาเราให้เราให้ของมาหมดแล้วเหลือแค่นี้แหละเกมต้องให้กูคืนบ้างแล้วกูไม่หวังตัวนั้นแล้วกูเอานกก็ได้ โอ้โห meerkat ต่อว่ะเฮียไม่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 กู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 ไปอีกสาม <laughs> กูไปอีกสามกูไม่ยอมกูพูดเลยอ่าเนี่ยอันนี้อ่าขอขอเอาไปไปไปอีกสองพันสองดิเออเมื่อกี้แปดร้อยเมื่อกี้เท่าไหร่นะพันสองกับสี่ร้อยสองเท่าไหร่วะ พันหก พันหกร้อย Robux หายในพริบตาได้แต่คุ้มอยู่ได้นกแก้วมาห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยรอบนี้รอบที่แล้วซ้ายใช่ไหมรอบนี้ขวา โอ้โหยิ่งงูยักษ์ใหม่ไอ้สัตว์เอ้ยกูเป็นอะไรกับงูเนี่ยไอ้เหี้ยงูกูมาเก่งจังเลยโอ้ของเต็มอ่ะคนนี้ยังไม่คนนี้เพิ่งมาอ่ะเอาไปไปเปิดแล้วไม่มองเปิดแล้วไม่มอง อ่ะพับจออ่ะไม่มอง <laughs> พับจอ ตัวอะไร โอ้โหยังงูยี่นี่อีกไงโอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยแม่งหลบซ่อนจริงว่ะสิ <laughs> งูแต่ว่าต้องที่โล่งเนี่ยโล่งแจ้งโล่งแจ้งกูเลยโหสิบฟองเลยเหรอสิตังค์หมดแล้วนะเหลือกี่เหลือกี่บาทไหมเหลือกี่บาทเหลือสามร้อยบาทสามร้อยบาทซื้อได้อีกสองฟองคืองูมึงจะมาเยอะไปแล้วมึงจะกินอะไรกูนักหนาเนี่ยงูเนี่ย เฮ้ยไข่ไอ้นี่มาไอ้นี่มาตรงนู้นตรงนู้นนู้นไข่นี่มาไข่อะไรขายครับมูลไข่แมลงป่ะอันนั้นน่าไข่แมลงเอ้ยไม่ใช่ไข่แมลงในไข่ใหม่ของไอ้นี่เฮ้ยเราเราเราเปิดล่อไงใช่ไหมเราเปิดล่อจาก Paradise Egg ไงเออใช่ไหมเราเปิดล่อเนี่ยเราเปิดล่อเออซื้อแล้วครับซื้อแล้วมามามาเปิดล่อเปิดล่อ Paradise Egg เปิดล่อ โอ้ของเต็ม <laughs> ก็เอาเอางูไปเอาไปผัดกินก็ได้ไอ้เหี้ยเฮ้ยนกกระจอกเทศว่ะตัวใหญ่ว่ะได้อยู่ได้อยู่กูไม่ยอมกูยังเหลือบักอยู่กูเอาต่ออีกสองฟองไอ้ที่นี่ครบนี่ครบยี่สิบฟองอะนะนี่ครบนี่ครบยี่สิบฟองอะนะนี่ครบยี่นี่จะครบยี่สิบฟองอะนะไอ้เหี้ยแต่ก็ได้ตัวเดียวก็คุ้มแล้วแต่ก็แบบ อีกนิดนึงอะมันอีกนิดนึงอะดวงอะมันต้องหรือมันต้องมีอะไรครอบอะอาจจะสงสัยอาจจะร้อนไงเอออาจจะร้อนเดี๋ยวแป๊บนึงกลางร่มก่อนร่มอยู่ไหนนี่นี่กลางร่มกลางร่มเออมันอาจจะร้อนไงนี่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 ตัวเหี้ยอะไรวะ อย่างงูก็พอโอ้โห ไม่มีคำไหนจะด่าวะไอ้เหี้ยงูใหม่อะเออเออปักสปริงเกอร์เออเออเออปักสปริงเกอร์เออเออ เอาปักสปริงเกอร์อ่ะกูอ่ะกู master เลยกู master เลยอ่ะกูให้เลยอ่ะ godly ด้วยอ่ะกูเส้นกูเส้นกูเส้นไม่รู้กูกูไปหมดแล้วสมองสมองอ่ะ basic โอเคมา อันนี้ กูสุดๆแล้วไม่รู้จะเอายังไงละ โอ้โหจะมาอีกแต่ตัวใหญ่คุมไหมเนี่ยหมดแล้ว <laughs> ปักหมดแล้ว ห้าศูนย์อ่ะได้อีกสามฟองไหมเออคนมันท้อคนมันท้ออันนั้นกูว่าลมไอ้เหี้ยเนี่ยเอาออกเลยไปไกลต้นตีนไปกูเปิดที่เดิมนี่แหละเปิดรูเนี้ยแต่แต่รูเราได้รูนี้นะเอารูนี้อ่ะรูเดิมรูเดิม โอ้ยังจะมาเมียแค่ดิ เฮียโอ้ยเหลือฟองท้ายแล้วนกฮูกก็ได้ นกฮูกก็ได้กูไม่ขอนะแหละกูขอนกฮูกนกฮูกก็ได้ตัวอะไร เฮ้ยแอสลอตได้อยู่โอเคสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้นี่มาอ่ะมี sand snake เนาะ sand snake ได้มากี่ตัวเมื่อกี้ประมาณเกือบสิบได้มั้ง <laughs> แล้วก็ meerkat ได้มาเกือบประมาณห้าหกตัวหนึ่งพันบาทล่อไปไม่กี่ฟองนะ สิบรอบแรกสิบ แล้วก็กดอ่ากดสามฟองไปสองสิบหก กด egg อีกธรรมดาอีกสองเป็นเท่าไหร่วะสิบแปดสิบแปดฟองเกือบยี่สิบฟองก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ไปประมาณนี้ก่อนนะครับผมอัปเดตนี้ นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดี สวัสดีครับ
หนึ่ง鹿の子のこのここしたんたん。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 